สวัสดีครับวันนี้นะผมก็จะจะไปทำภารกิจนะครับ ผมมีหนึ่งภารกิจนะครับที่จะไปทำวันนี้ รู้ไหมครับผมจะไปทำอะไร เดี๋ยวตามไปชมกันเลยนะครับทุกคน ก่อนอื่นนะครับทุกคนเราก็ต้องทำน้ำจิ้มกันนะครับน้ำจิ้มมะม่วงนะครับทุกคน นี่ครับนี่ตาครับ ใส่พริก ข้าวคั่วใส่ลงไป ข้าวคั่ว ใส่ปลาร้าผม อืมเราจะกิน หอมแดงครับผม นี่นะครับทุกคน เราก็กำลังไปทำภารกิจเราต่อนะครับผม ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ ไปไหนครับ เราจะไปไหนครับ
น้องปลาไหล
ฮะ
ไปหนองปลาไหลครับ
ไปหนองปลาไหลครับทุกคน เย็ดดู นี่ครับทุกคนเราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับผมหนองปลาไหล ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าวัดไพศาลครับทุกคน ชิบ เลี้ยวว่าทันเลยวะกูกดไม่ทันเลยวะ นี่ครับผมนี่คือ ทอดมันไหมครับ เปิดแล้ว ครับ ไป
ต้องมีก็ได้
มันหมดนะครับทุกคน เราก็จะไปต่อที่ ร้าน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 ตรงสี่แยกครับทุกคน นี่ครับทุกคนเราก็มาถึงแล้วครับทุกคน ชิป
รวมกันสามอย่างสี่สิบ
ป้าเสร็จแล้วครับทุกคนเราซื้อทอดมันมาแล้ว แล้วเราก็จะไปต่อครับผม ทำภารกิจเราต่อครับผมหนองปลาไหลครับผม และนี่ก็คือตลาดปลวกแดงครับทุกคน เราก็ออกจากตลาดปลวกแดงครับทุกคน อันนี้ก็ มา เลยขึ้นมาทางป่ายางหน่อยนึง ซอยอะไรไม่รู้ <laughs> ซอยป่ายางภาษา ภารกิจของเราวันนี้นะครับก็คือจะไป หาต้นมะม่วงครับผมเราก็จะไปเรื่อยๆตามจุดหมายปลายทาง ที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ คือ ไปทางไหนแล้ววะเนี่ย เดี๋ยวขวาผู้คน นี่ผมก็ไม่เคยมาครับเพิ่งมา ครั้งแรกนะครับ โอ้โหบรรยากาศลมพัดเย็นจ้อยๆเลยครับทุกคน โอ้โหขี้ฝุ่นไงครบเลยโอ้โห ฮะ
ฝนจะมาตกห้ามเฮาบ่ล่ะ
ที่ประตูคำโฮ ตัวคำโฮก็เปียกหอดหมูควกกูเลย โอ้ดูบรรยากาศทุกคน เป็นขี้หมู ขี้หมูอ่ะหมูใส่เขาเลี้ยงหมูครับ มันมีบ่อปลา โอ้เหม็นจังเลย อ๋อนู่นนู่นนู่น โอ้เหม็นแหงจังเลย ดูสีหน้าคนเหม็นขี้หมูทุกคน แม่ โคตรเหม็นเลยเหม็นขี้หมูเลยโอ้ หลวงพ่อหลวงพ่อ เอ้ามาแล้วเห็นริบหลีริบหลีแล้วทุกคน นี่เห็นริบหลีริบหลีแล้ว เรามาถึงแล้วนะครับทุกคน เราก็ขี่ล้ออ่างมานะครับทุกคน เราขี่ล้ออ่างมา โอ้ ดูชมชมบรรยากาศครับทุกคน นี่ โอ้โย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 
คาเฟ่ไปตนะ
โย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 โอ้ยนี่นี่คือคาเฟ่ครับคุณ คาเฟ่อะไรไม่รู้เห็นแต่เขารีวิวนะครับทุกคน แต่วันนี้เราไม่ได้รีวิวคาเฟ่ครับผม เรามาตามหามาทำภารกิจเรานะครับผมคือตามหา ต้น มะม่วงนะครับ โอ้โหมันก็สุดยอดแล้วเลยอีน้องโคตรงาม
ไง
เออเออเออ
ถ่ายไป
โอ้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 หัวซักสนอ ซิง กูซิงกูซิงกูซิง บ้านละเวิง ถึงแล้วนะครับผมอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล ที่ โอ้ ตามกลางบรรยากาศตกปลาครับผม คนตกปลาครับ เยอะเลย นี่วันเสาร์ครับ ขึ้นตรงนี้เลยไหมครับขุดบิ่งเลาะ สันเขื่อนไป โอ้โห ดูเวทป่าเลยครับ เที่ยวให้ฟิน แล้วมาซิดเบ็ดนะครับทุกคน โอ้แถวนี้ก็มีบ้านคนนะครับทุกคน ผมนึกว่า จะเป็นแค่ขอบอ่างเฉยๆมีบ้านคนเยอะเลยนะครับทุกคน แล้วก็ขี่รอบอ่างไปเรื่อยๆครับ ไม่รู้ว่ามันจะไปทะลุไหน
โอ้คนหลาย
โอ้ เดี๋ยวเห็นไหมครับทุกคน สงสัยไม่น่าจะเห็นนะครับ มาแล้วทุกคน มาเรื่อยๆมาทำไม
นี่คือขี้ช้างนะครับ
นี่คือสนามมอเตอร์คอร์สทุกคน ก็พามาโอ้น้ำโอ้ขากูจะนอ นี่คือป้ายห้ามเข้าทุกคน
แปดแลนถูกเลย ครับบอก
ตัว
ขนาดจักรยานนะ
ลงมาแล้วทุกคน
ตรงไหนครับ
แมงอะไรนะ
นี่คือ นี่
แมงวี
สนามวิบาก แต่งไปบริหารวิบากนาทีนะ นะครับ นี่เป็นสนาม เราไปโดดทั้งเนินก่อนไหมครับโอ้เจ็บ ครับ
เส้นทางผี
เห็นไหม
มีเป็ดขาย
เดินหน้าออกไปอีกเรื่อย
ทุกคนเราเจออะไรเขาแล้ว นี่นะครับสามตัวตรงวัดที่แล้วผม
ๆเจอมะม่วงเราจะกินมะขามน้อยก่อนนะครับ ตอนนี้
นี่ มาแล้วครับทุกคน เราก็ขี่รถ มาเจอ เพื่อน ของเราแล้วทุกคน นอนละเกียรละกายอยู่เต็ม
โวยป่าครับโวยป่า
นี่ครับโอ้โหมาแม่มาแม่โอ้ยนอนยังเห็นเลย
นี่บ้านอะไรครับ
นี่บ้านนะครับ แสดงว่าต้องมีทางเข้าอีกทางหนึ่งอยู่ใกล้ๆนี่ คือว่าจะซอดออกแม่น้ำคูครับเนี่ย
เห็นแล้วหรือยังครับ เห็นหรือยังครับ
<laughs>
เต็มต้นเลย
เต็มต้นครับ
แต่ว่ามีบ้านคนครับเราเลยไม่กล้าแหว เดี๋ยวเบิ่งทางนี้นะเอ็มเอ
โอ้โหนี่มันซอดออกแม่น้ำคูจริงครับผม นี่เรามาไกลขนาดนี้เลยครับเนี่ย
ไปนี่ก็มีร้านค้าด้วย ตอนนี้คันนี้ก็มุ่นไปเรื่อยนะครับ
โอ้
รถอีกคันหนึ่งออกมาด้วยนะครับ
นี่เรามาไกลขนาดนี้เลยครับเนี่ยโอ้โห เรานี่สุดยอดแล้วครับมาไกลขนาดนี้ มาทำเชี่ยอะไรก็ไม่รู้
เป็นไม่ได้ตก
เราจะเห็นต้นมะม่วงของเราหรือเปล่าครับภารกิจต้นชมพู่ โอ้โหแต่ว่ามีหมาครับผม
เดี๋ยวเราจะได้กินกล้วย กินกล้วยฝาดๆ
ที่นี่ที่ไหนเรายังไม่รู้ครับแต่ว่ามีเสาไฟเข้ามาครับผม แล้วก็มีบ้านคน
รถอะไรครับ
โอ้อยู่ฝั่งโน้นโอ้โหมองเห็นไกลๆ
เดี๋ยวเราไปกินมะขามน้อยก่อนครับ เออมะขามป้อมเหรอ
ไม่รู้ครับ ต้นอย่างเดียวเนาะ
นี่เขตอนุรักษ์
เฮ้ยอะไรดำๆนะครับอุ้ยโอ้โห มันคือต้นไม้ครับโอ้โห มองเห็นแวบแรกตูนตื่นเบิดครับผมโอ้โห
มีเตียงให้รับอีกหนึ่งที่
เออโอ้โห บังนี้บังขายถั่วครับไม่รู้มีใบอนุญาตขายเปล่า
ห่วง
แล้วตรงนี้มันน่าจะเป็นตรงที่เรามานะครับทุกคน คล้ายข่าวว่าเราเคยมาครับโอ้มันสอดออก
มีรีสอร์ทคาเฟ่
ตรงนี้ครับผม สอดออกตรงนี้ ตรงไหนไม่ทราบเหมือนกัน ตรงที่เรามาเหรอครับมันจะมีทางเลี้ยวเข้าไปตรงสุดหนทางนี่ครับ
เข้าไปไหมครับเข้าไปแล้วมันออกนู่นไหมครับ
โอ้โหสอดออกแม่น้ำ น่าจะสอดออกแม่น้ำคูหรือเปล่าครับ โอ้ไม่ไปหรอกครับขี้ยาน นี่ครับโอ้โหนี่คืออะไร แม่โคตรวังเวงครับคือห้องน้ำศักดิ์สิทธิ์ ห้องน้ำล้าง
สะอาดเลยนะครับ
โอ้โหที่นี่ที่ไหน มีใครรู้ไหมครับที่นี่ที่ไหน โอ้โหชมบรรยากาศกันทุกคน สุดยอดครับโอ้โหวิทย์กันมันเลยครับโอ้โหใส่ได้ปลาใหญ่ครับ โอ้ลมเย็นยังเลยครับทุกคน
ที่ดึงมันมันนั้นไม่ใช่
อะไรนะครับ
มันคล่อง
คล่องครับมันคล่อง โอ้โอ้ได้ขี่ทางดีๆสิ สักทีครับผม ศาลเจ้าพ่อประหลาด พ่อปราบเซียนนะครับ
มีหมู่บ้านด้วยนะครับ
เออ มีหมู่บ้านด้วยครับเนี่ย เออหมู่บ้านเก้าเก้าวิลเลจนะครับเนี่ยโอ้โห นี่มันคือหมู่บ้านของ
ครับเต็มเลยนะครับขวามือเราเนี่ยครับ
โอ้โหครับภารกิจของเรา ใกล้จะสำเร็จแล้วครับแต่ว่า ดูแล้วแมง
ซ้ายมือก็มีนะครับ
โอ้โหอายะเลยครับโอ้โห เอ้ย นี่ที่ไหนครับเนี่ย สนามกีฬาบ้านปราบ อ๋อบ้านปราบครับผมเราอยู่บ้านปราบครับทุกคน บ้านปราบเซียน
โอ้ต้นมะกอกครับ
ต้นกระเดา
ต้นมะกอก
ก่อนหน้า
เออ
เจอดีแล้วทุกคน จะออกเข้าข้างหลังครับ แต่เบิร์นมันมีหน่วยครับทุกคน โอ้ไม่ใช่ครับไม่ใช่เก้าเก้าวิลเลจนะครับเมื่อกี้ เออถึงไหนแล้วนี่ เราอยู่ที่ไหนวะนี่
โอ้นี่
ดูอะไรนั่นครับทุกคน ซูม ซูมซูมไม่ได้ครับซูมไม่เห็นครับทุกคน
โอ้ ขาวไหมครับน้ำทะเลใสกิ๊กเลยนะครับ
น้ำไม่ใช่น้ำทะเลครับน้ำ
โอ้ น้ำห้วยครับ น้ำห้วยน้ำห้วยจริงๆนะครับ
ดูน้ำ โอ้โห
เขาจะปลูกกระเทียม
โอ้โห นี่กระเทียมนะครับ
ห้ามลักหน่อไม้ ออกเดินทางมาสักไกลแสนไกล โอ้โหมีสถานเต็มเลยนะครับ
นี่นะครับนี่คือโค้งร้อยศพทุกคน เฮ้ยเฮ้ย โอ้เราเมื่อกี้แม่งเห็น เห็นเห็นเด็กนะครับนั่งอยู่ข้างหลังศาลเห็นเห็นมันกันไหมครับ เห็นเด็กน้อยครับผม กลับคืนไปเบิ้งไหมดิ กลับคืนเบิ้งนี้ห่วย นั่งเล่นรถแมคโครอยู่ไหนไปเบิ้งดิ พูดพูดเห็นว่านั่งเล่น
พูดรถหกล้อกันนะ นี่นะครับพันป่านะครับ
ตายแล้วที่นี่ที่ไหนครับ ไปบ้านยังไงครับเนี่ย ไปบ้านยังไงครับเนี่ยเออเออ
บ้านอะไรครับ
เออ ผัก
เจ้า แม่กินเองครับ
นี่คือ
เจ้าแม่กวนอิมนะครับ
ปุ่งไรสาจับชี่ชั่ว <laughs> ด่าว่าอีกซะ
เจ้าแม่กวนอิม ปลวกแดง แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนครับตอนนี้
เราอยู่ปลวกแดงครับผม <laughs> โอ้โหแม่งขี่อ้อมไปตั้งไกลครับ
อย่าว่าออกมาบอกกันนั่นนะบอก ออกมาบอกเอาที่เลี้ยวมานะ
บ่รู้ว่าแม่นดอก มันออกมาตรงร้านร้านขายคือมันทอดครับทุกคน โอ้โห
ไปอย่างนี้
ขี่อ้อมไปประมาณสามชั่วโมงครับ ออกมาที่เดิมครับทุกคน นี่ครับทุกคน มันออกมาที่เดิมครับโอ้โห
ไกลมากเลย ถ้ารู้อย่างนี้ขี่มานี่แล้วก็แล้วแล้ว
เออ คือเราขี่ไปไกลมากครับขี่ไปไกลมากมันทะลุออกที่เดิมครับผม อ๋อ
กล้วยเรายังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินครับ เขาทอดใหม่จนเต็มถาดเหมือนเดิมครับ โอ้
ไหนอะ
ไปอีกหน่อยนึง อยู่บ้านคน เข้าไปเลย นี่เลี้ยวเลี้ยวเข้าไป ตรงนี้เลี้ยว โอ้โห โอ้โห ไปได้ครับทุกคน ได้ครับ โอ้โห โอ้โหครับโอ้โหเรามาผิดทางครับจริงๆมันต้องเข้าทาง แต่เราจะข้ามคลองครับผม ไปเลยบ่เนาะ เดี๋ยว ถ้าผมไปยังห้วยครับพี่ โอ้ต้นอยู่กลาง
ตามไป
หนีต้นต้น ไปแล้ว
ไปเบิ่งนี่ก่อนว่า
โอ้ยผมไป
ไปออกมามึงเนี่ย
ไปเนาะมา
มีไม้ต่อยเลย
นี่ทุกคน ภารกิจต้นมะม่วงเราโอ้ผู้แดงไว้ไง เหยียบต้นนั้นนี่ เหยียบต้นนี้ปักต้นนี้เขาอีก นี่ ได้ยัง ฮะ มาก เห็นว่าไงเหลี่ยมตาคือแบบ พูดหมากมัน สูงๆเห็นปะ อะ โอ้ยฟาดไปทางหน้าเขาก็บอก เอาไว้ โอ้หลงสะพัดจริง แล้วครับมองเห็นครับ นี่ นี่ครับผมผลงานโอ้โหดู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  ดูครับดู
อืมแต่จะได้กินเนี่ยมันเข้าเกียร์
มามามาครับผม กินใต้ต้นเลยครับมื้อนี้ โอ้ทุกคน มาครับผม
ที่เขาใส่ตอนปลาครับ
กินมะม่วงครับผม บอครับผมบ้านผมบ่มีต้นปลาครับ ปลาขวดครับผม นี่ กินใต้ต้นเลยครับมื้อนี้ เอา บาดดู เป็นไงแซ่บบอลจิ้ม อืมเขีย โอ้น่าจะเอามีดมาซอยกันเนาะ
<laughs> เย็น
อ่อนแล้วเว้ยโอ้ ขออนุญาตแก้เสียกันด้วยพี่น้อง อืม อืม เปรี้ยวหวานดีครับ น้ำจิ้มรสเด็ดเลย นี่หัวหอม หัวหอมใจพี่น้อง จัดนี่ครับทุกคนจัดแม่ อืม เรียบแล้ว อร่อยปากลำบาก ลำบากแล้วครับผม
อืมหน่วยใหญ่สมเลยฮะ
บุ้งม่วงอย่างไรโอ้แมงมีอะไรใช่ปะ
ถึงจับก็ไปประกันเลย
จำนี่เลย ส่วนได้เลย
<laughs> มาลักบักม่วงมาดอก
ว่ารักยังไงส่วนได้ครับ อืม เปรี้ยวจี๊ด
น้ำมันนี่ก็บ่ธรรมดากันนะ
ไปยังแซ่บบ่ มามาพี่น้อง อืม นั่งกินใต้ต้นนะครับมึง สุดยอดแล้ว อืม
โอ้ยอันนี้เป็นข้าวเตียน
อืม
ไปทางสุกแล้วก่อน
อืม มองเฮิมบ่
อืม
แซ่บบ่
ชิมมั้ย
สดๆจากต้นเลยครับมื้อนี้ อือหือ เปรี้ยวจี๊ด โอ้เบิ้งเบิ้งเบิ้งคำนี้คำนี้ อืม แซ่บอีหลี แซ่บหลาย แซ่บแหง โอเคครับทุกคนสำหรับภารกิจวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเราเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ